สวัสดีครับดินแดง สามสิบสองครับ มือนี้มาทารับวัคซีนเข็มสองครับอยู่หม่องเก่าครับ อยู่อ่าเนี่ยครับศูนย์ประชุมนานาชาติขอนแก่นนะครับ แต่มื้อนี้คิวเร็วขึ้นครับพี่น้อง บ่คือตอนแรกครับ ขั้นตอนมื้อนั้นเนาะครับเนาะถ้ามาตอนแรกนี่เราต้องไปเข้าอ่าแถวตามหมู่บ้านเพื่อเช็คชื่อนะครับ แล้วก็ถ้ารับบัตรคิว ซึ่งคราวที่แล้วนี่คนดินแดงมาเร็วกว่าอีกครับมามาประมาณเก้าโมงครับ มาเก้าโมงนี่ได้คิวที่พันเจ็ดต้องกลับไปถ่ายอยู่บ้าน แต่มื้อนี้บ่แม่นครับมื้อนี้มาฮอดประมาณเกือบสิบโมงแล้วครับ ได้คิวที่สามร้อยสิบเอ็ดแต่มันนอกรอบเลยนะครับ หมายถึงว่าเขาฉีดไปแล้ว สองพัน คนครับแล้วนับหนึ่งไม่แล้ว ตอนแรกถามเพิ่นว่าเอ๊ะอันนี้ต้องกลับไปถ่ายอยู่บ้านบ่เพิ่นบอกว่าต้องครับแป๊บเดียวครับเดี๋ยวถึงแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวคนดินแดงก็ถ่ายจะประมาณจัก สองรอบนี่ครับนี่สองรอบก็ถึงคิวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับมาบ่ถึงสิบห้านาทีได้คิวแล้วครับตอนนี้เข้าคิวเข้าข้างในนะครับจะเริ่มขั้นตอนละ นี่ครับพ่อมาถึงข้างในแล้วก็ต้องมานั่งถ่าคิวเนาะครับเนาะ เพิ่นสิฮ้องเข้าไปเทื่อละห้าสิบคนครับห้าสิบสามบางเทื่อก็สามสิบบางรอบก็ห้าสิบคนนะครับ นี่ครับพอถึงคิวเพิ่นก็สิฮ้องว่าต่อคิวเข้าไปครับแถวต่อเรียงหนึ่งนะครับแล้วก็ เช็คอ่าตัวบัตรคิวของเฮานะครับว่าตรงบ่นะครับเนาะ
มาครับน้อยๆมาระวังลื่นล้มนะ เว้นระยะห่างนะครับ
แล้วก็สิเข้าไปโซนการฉีดวัคซีนแล้วครับบัดนี้ อ่าถึงคิวฉีดแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับพี่น้อง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อ่านี่ครับพ่อเขามาด้านในแล้วก็ต้องไปอ่า จุดลงทะเบียนก่อนนะครับเนาะไปนั่งถ่าต่อคิวครับจุดลงทะเบียนครับค่อยๆขยับกันไปครับ เล่นเก้าอี้ดนตรีครับนี่ พอผ่านจุดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับกะสิมาเข้าโซนในการฉีดวัคซีนครับ อ่าอันดับแรกกะ เข้ามาอ่าให้เจ้าหน้าที่เซ็นในบัตรคิวนะครับเนาะ แล้วก็เข้าต่อคิวฉีดวัคซีนได้เลยครับ อ่าครับก็ฉีดเรียบร้อยครับเข็มสองครับเข็มสองฉีดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลังจากฉีดเสร็จก็ต้องรออ่าพักเบิ่งอาการจักหน่อยนะครับเนาะ ครับจากสองอย่างที่ลดขั้นตอนไปเนาะครับเนาะ การมาต่อแถวเช็คชื่อตอนแรก ก็บ่ต้องแล้วนะครับเพราะแต่ละคนมีบัตรนัด อย่างที่สองกับการซักประวัติกับการอ่าวัดความดันก็บ่ต้อง มีในรอบนี้นะครับการเฮ็ดให้เร็วขึ้นครับพี่น้องมื้อนี้ มาเช้าแล้วเช้าครับ ครับ ฉีดเรียบร้อยครับทั้งคนดินแดงทั้งแม่บ้านครับวันนี้เพราะว่าใช้ พร้อมอ่าใช้สิทธิ์พร้อมอ่าผู้สูงอายุเนาะครับเนาะคนดินแดงก็โรคอ้วนครับ อันนี้เป็นภูมิแพ้ครับใส่สิทธิ์ภูมิแพ้มา <laughs> อ่าครับตอนนี้คนดินแดงก็ครบเวลาสามสิบนาทีแล้วครับกับบ่มีอาการผิดปกติอย่างเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวสิไปจุดสุดท้ายครับจุดนัด นะครับไปจุดนัดแล้วก็ไปจุดกองอำนวยการนะครับเนาะไปเบิ่งกันว่าเพิ่นสิว่าจั่งใด แต่ว่ามื้อแรกนี่เพิ่นบอกแล้วว่ามีไข้ครับกลับไปนี่ว่าสิกินยารัดกันครับพี่น้อง อ่าครับก็เรียบร้อยครับจุดสุดท้ายบ่บ่ต้องไปจุดรับบัตรนัดนะครับเพราะว่าจุดรับรับบัตรนัดเนี่ยก็สิสำหรับคนที่มาฉีดเข็มแรกนะครับเนาะแต่คนที่ฉีดเข็มที่สองอ่ะ ฉีดเรียบร้อยก็ออกมาเลยครับกลับมาตรงจุดกองอำนวยการนะครับเพิ่นก็แจกยามาให้สองเม็ดครับยาพาราครับ ครับเข็มสองอาจสิมีไข้นะครับเพิ่นว่าให้กินยารัดไว้เลยครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับพี่น้องมื้อนี้ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ครับ นะ ก็ สรุปแล้วขั้นตอนการฉีดเข็มสองเนี่ยสิหน่อยก็เข็มแรกครับเพราะว่าบางขั้นตอนเนี่ยได้เฮ็ดไปในเข็มแรกแล้วนะครับเนาะ ก็อย่างเช่นอ่าการเช็คชื่อผู้มีสิทธิ์การรับวัคซีนเนี่ยก็เฮ็ดตั้งแต่เทื่อแรกไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็การวัดความดันการซักประวัติเนี่ยก็แล้วตั้งแต่รอบแรกไปแล้วเพราะฉะนั้นขั้นตอนมือเร็วๆครับ ผู้แดงมาถึงประมาณสิบโมงครับตอนนี้สิบเอ็ดโมงสามนาทีเรียบร้อยละ นะครับแต่ยังเหลือแม่บ้านครับเหลือแม่บ้านเพิ่นเช็คอาการอยู่จักหน่อย นะครับ ครับกับประมาณนี้ครับเข็มสองครับ ครับวันนี้คนอีกไหนกันสิปิดคลิปไปตรงนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ